สวัสดีครับผมช่างหน่อยรัชพลนะครับวันนี้ก็จะพามายิงสกรูนะครับ100ตัวด้วยสว่านไร้สายนะครับไปดูกันเลยว่าแบตมันจะทนจะอึดอยู่ได้กี่ จะยิงได้กี่ตัวนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยในถุงเนี้ยมีอยู่100ตัวเดี๋ยวเราไปดูกัน สว่านพร้อมแบตเตอรี่เต็มเดี๋ยวเราไปลุยกันว่าจะได้กี่ตัวแล้วก็100ตัว ไปกันเลย นี่นะครับเราจะยิงตามเชือกไปนะครับเนี่ยตามเชือกที่ผมหาไว้เนาะผมมาคนเดียววันนี้ ลูกน้องติดงานหมดเลย นี่ แรงเหมือนกันนะครับแรงเหมือนสว่านทั่วไปเลยนะ แค่ไม่แรงนะนี่ผมปรับเบอร์2นะครับเนี่ยเบอร์2นะแล้วก็ไม่ได้หมดขันน็อตนะหมดสว่านเลย แรงดี ลองไปเรื่อยๆ เมทัลชีทที่ผมใช้เนี่ยเมทัลชีทเนี่ยนะเบอร์เป็นเบอร์47นะครับส่วนเหล็กแปรที่อยู่ข้างล่างเนี่ยที่เหล็กแปรเนี่ย ก็จะเป็นหนา 2.5 มิลนะครับ ว่าเป็นเหล็กตัว C นะหนา 2.5 นะครับ นี่ฟิกนี้สว่านนี้โอเคเลยนะ แบตหมดตอนนี้ละ เนี่ย ดับแล้ว ไม่ถึง100ตัวนะครับเดี๋ยวไปนับในร่มดีกว่าว่าจะเหลือ กี่ตัวนะครับในถุงเนี้ย100ตัวเรายิงไม่ลงแล้วครับยิงได้แค่ครึ่งเดียว ไปนับกันเลยดีกว่า โอเค ก็ร้อนใช้ได้อยู่ โอเค นี่หมดแล้วเรียบร้อยไม่เหลือนะครับแบตเตอรี่หมดนะครับแล้วน็อต100ตัวในถุงเรามานับกันดูว่ามันเหลือกี่ตัว นะ นับกันเลย นี่นะ นับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 18 19 20 21 22 23 23ตัวนะครับ เนาะเนี่ยเหลืออยู่ในถุง23ตัว ครับยิงไปทั้งหมด70กว่าตัวนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมว่ามันอาจจะยิงได้100ตัวนะครับในถ้าแปรถ้าเหล็กเราเนี่ยเหล็กแปรเรามันเป็นเหล็กบางนะแต่ที่แปรที่ผมยิงเนี่ยมัน เป็นเหล็กหนานะครับ เป็นเหล็กหนาหนา 2.5 มิลนะครับแปรเราแปรตัว C เราเนี่ย แปรตัว C ที่ผมยิงอยู่เนี่ยครับ เนาะอาจจะยิงได้ถึง100ตัวนะครับแต่ตอนนี้ยิงได้แค่ประมาณ70กว่าตัวนะครับ ก็ตีกลมๆเป็นแล้วกันว่าเป็น70ตัวนะครับ ในน็อต100เนี่ย ฟิก100ตัวนะครับ สว่านไร้สายจะยิงได้70ตัวนะครับ โอเคก็ถือว่าคุ้มนะครับในการคุ้มค่าอยู่ว่ายิงได้70ตัว เนี่ยยิงได้70ตัว แบตหมดแล้วนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ยิงมา 300-400 ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ร้อนมากเลย ผม สว่านอ่ะ ไม่ร้อนนะครับ ถือว่าโอเคเลย ใช้ได้ครับ ยิงตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงแล้วครับ ตอนนี้ แบตเนี่ยมันมีแบตสำรองนะ2ก้อนนะครับ มีแบตสำรอง ให้2ก้อนนะครับสำหรับมากิต้านะครับ แล้วก็ อีกคู่อีกอันนึง ให้ลืมบอกไป แบตยิงได้ทั้งหมดประมาณ70ตัวนะครับ ผมยิงเมื่อเช้าเนี่ย ยิงจนหมดแบตนะครับชาร์จแบตเต็มแล้วยิงจนหมดเลยเนี่ย77ตัวนะครับ ทั้งหมด ตอนนี้ก็ยิงมา 300-400 ตัว ตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงนะครับ ระหว่างที่เสียเวลากับการตั้งกล้องการ ดึงเชือกอะไรพวกนี้ด้วยนะก็4ถุงแล้วครับ ก็ 300-400 ตัวแล้วครับ ยิงมา เนี่ยเนาะ แต่ก็ถือว่าแรงใช้ได้แรงดีเลย สำหรับ มากิต้าตัวนี้นะครับ สว่านไร้สายเนี่ย ก็เพื่อนๆสนใจก็ไปลองดูนะครับ ลองพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองนะครับ แล้วเอามาลองเองก็ได้ครับ อันนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะครับผมแค่อยากมารีวิวมาแนะนำมาบอกต่อครับ ก็ลองดูครับแบตอึดดี แบตถือว่าอึดอยู่ สมมุติว่าแบตหมดนะเราก็สามารถใช้เบอร์1ยิงได้อยู่ ยิงได้ต่อจนถึง100ตัวนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่อันนี้หรอก ไม่ได้ยิงเบอร์1หรอกผมมันช้า ผมว่ามันช้าไป ผมก็เปลี่ยนแบตใหม่เลย ทั้งหมดมัน70ตัว ในแบต1ก้อนอ่ะ นี่เดี๋ยวยิงไปเรื่อยๆ ยิงมา 300-400 ตัวแล้ว เบอร์1มันช้า ช่วยกดเขาหน่อยไม่พังครับ เนี่ยถือว่าดีเลย ผมยิงแต่เช้านะครับ ยิงตั้งแต่ตอนเช้าแล้วจนถึงเที่ยงเนี่ย ไม่ได้พักเครื่องเลยนะ เครื่องร้อนไหมก็ร้อนนะครับ ผมก็ร้อนเนี่ยผมก็ร้อนกว่าเครื่องแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย นะ ไปลองดูครับ เห็นไหม แรง คลิปนี้ <coughs> ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไม่ไหวแล้ว ร้อนมาก ไปแล้ว